เปิดกิจการพันล้านไฮโซซูซี่ หทัยเทพ ที่แท้เป็นแม่ค้าเครื่องบินเรือรบ เป็นไฮโซสาว สองพัน ปีที่กำลังถูกจับตามองมากที่สุด สำหรับซูซี่ หทัยเทพ ธีระธาดา หลังเพิ่งประกาศข่าวการหย่าร้างกับสามีหนุ่มไปเมื่อเร็วๆนี้ นับตั้งแต่นั้นก็มีการขุดคุยประวัติและที่มาที่ไปของไฮโซสาวรายนี้ และหลายคนยังพูดกันด้วยว่าธุรกิจที่ซูซี่ทำอยู่นั้นถือได้ว่าไม่ธรรมดาจริงๆ เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ระบุว่าซูซี่เป็นเจ้าแม่ค้าเฮลิคอปเตอร์ เครื่องบินเรือรบ หัวขุดเจาะอุโมงค์รถไฟฟ้าใต้ดิน ซึ่งซูซี่เล่าให้ฟังสั้นๆว่าจริงๆแล้วเดี๋ยวนี้ไม่ได้ทำเอง เมื่อก่อนนำสินค้าเข้าประมูลเอง ซึ่งต้องใช้เวลามากมายและเคยเจ็บตัวหลายครั้ง ดิฉันจึงเปลี่ยนเป็น investor ให้การสนับสนุนทางการเงินกับบริษัทที่นำโครงการมาเสนอที่เห็นว่าคุ้มทุน และนอกจากนี้ซูซี่ยังมีธุรกิจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เสริมความงามด้วย สำหรับซูซี่ หทัยเทพธีระธาดา จบการศึกษาคณะนิเทศศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยรุ่นที่หนึ่ง จากนั้นเธอเดินทางไปศึกษาต่อระดับมหาบัณฑิตด้านการบริหาร ณ วิทยาลัยธุรกิจจอห์นสัน กรุงวอชิงตันดีซีสหรัฐอเมริกา และกลับมาทำงานที่สถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชีย เอ ไอ ที ในตำแหน่งเลขาวิศวโยธา ต่อมาสมรสกับนายจิรทัศน์ธีระธาดา และได้ไปใช้ชีวิตอยู่ที่สหรัฐอเมริกา เธอจึงศึกษาต่อในสาขาการทูตที่มหาวิทยาลัยจอร์จวอชิงตัน กรุงวอชิงตันดีซี และเข้าทำงานที่ธนาคารโลกเป็นเวลาถึง ยี่สิบ ปี ช่วงนี้เองที่ลูกชายคนโตของเธอทำงานที่รัฐสภาในวอชิงตัน แนะนำให้เธอรู้จักกับสวสตอมเทอร์มอน ด้วยความสัมพันธ์นี้เอง ทำให้ง่ายกับการติดต่อเป็นตัวแทนของโรงงานผลิตเฮลิคอปเตอร์ เป็นเหตุให้เธอใจเด็ด ประมูลงานกับราชการในฐานะตัวแทนจำหน่าย เฮลิคอปเตอร์ รถถัง รถบรรทุก รถดับเพลิง เครื่องบินลำเลียง หัวขุดเจาะอุโมงค์รถไฟฟ้าใต้ดิน นับตั้งแต่นั้นมา ไฮโซซูซี่ หทัยเทพ จบความสัมพันธ์รักต่างวัยกับสามีหนุ่มรุ่นน้อง วิทย์พุทธฤทธิ์ ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันมานานถึง ยี่สิบห้า ปี ว่าที่ต้องจบลงเพราะปัญหามือที่สาม มีผู้หวังดีส่งหลักฐานแบบชัดๆมาให้ เขาอาจจะหวังดี แล้วก็ส่งไลน์มาให้เรา ว่าทำไมคุณถึงเป็นผู้หญิงที่โง่ ดูคุณเป็นคนฉลาด เป็นคนสวย แต่คุณโง่นะ บอกว่าเขามีอย่างนั้นอย่างนี้ ซึ่งเราไม่ได้เอาเก็บมาเป็นความสงสัย เพราะไม่ใช่คนหูเบา แต่ว่าถ้าเกิดจะรู้ให้รู้จริง เราก็บอกกับคนที่หวังดีว่าขอบคุณที่ส่งข่าวมาให้ เมื่อไหร่ที่เขามาบอกพี่เอง โอเคพี่จะเชื่อ หรือไม่ถ้ามีหลักฐานให้เห็นเขาเลยส่งรูปมาให้ดู หลักฐานที่ได้เป็นภาพที่มีผู้หวังดีส่งมาให้ทางไลน์ ก็ยังสงสัยว่าเป็นครอบครัวของเขาเหรอ หรือครอบครัวของผู้หญิงคนนี้ที่ต้องการให้เรารู้ เพราะรูปพวกนี้ไม่ควรที่จะมีใครมี เพราะเป็นรูปที่ถ่ายอย่างส่วนตัวมากๆ ปรากฏว่าไม่ใช่ครอบครัว เขาขอพบ เราก็บอกว่าดีเหมือนกัน ก็นัดเจอกัน ปรากฏว่าเขามาแล้วเขาก็ถือพานดอกมะลิมากราบขอขมา แล้วเราก็ถามว่าทำไมถึงต้องมาขอขมา ผู้หญิงคนนั้นบอกว่าหนูเป็นผู้หญิงอีกคนของเขา ต้องการจะยืมมือคุณเพื่อกำจัดผู้หญิงอีกคนออกไป แสดงว่าเขาไม่ได้มีผู้หญิงแค่คนเดียว เพราะเขามีเสน่ห์ การที่มีผู้หญิงมาชอบเขาพี่ปลื้มนะ เพราะแสดงว่าเราเลือกคนได้ถูก เลือกคนมีเสน่ห์นะ ใจพี่ก็คิดว่าวันนี้มาถึงแล้ว เพราะเราตั้งใจไว้อยู่แล้วว่า อยากให้เขามีครอบครัว ทุกปีใหม่ พี่จะเชิญเขาเข้าไปในห้องพักกับพี่ แล้วก็จะถามว่าอยากมีครอบครัวไหม เพราะพี่ไม่สามารถที่จะเป็นครอบครัวอย่างแท้จริง ไม่มีลูกที่จะสืบสกุลให้เขาได้ ซึ่งเขาบอกว่าไม่อยากมี เพราะว่าเรามีลูกๆแล้ว คือสุนัขสามสิบตัว เราก็แฮปปี้เชื่อตามนั้น แต่ว่าที่มาถึงวันนี้ที่เขาจะมีครอบครัวพี่ก็แฮปปี้ เพราะพี่ถือว่าเราทำให้คนที่เรารักมีครบทุกอย่างในชีวิต